เอ็ม เอ็ม บัง
ครับ จุดคอนโฮมเรียบร้อย ปี้อ้ายดับ จุดคอนปล่อย ณ เวลานี้นะครับ จุดขี้สายปล่อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว จุดขี้สายนกเล่นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าร่วมแข่งขันนะครับ มั่นใจ๋ก็ชะ บ่มั่นใจ๋บ่ต้องชะ มันเอาแป๊ตัดหางไว้เว้ย เอาละครับ อันดับที่ 11 ขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยครับ